จุ๊บโอ้ สบายดีทุกคนเนาะสบายดีตอนหัวแลง บรรยากาศในยาม แบบนี้ทุกคนขึ้นมาเก็บภาพบรรยากาศ ให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะในเขตตัวเมือง อ่าศรีโคตรบองนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคน โอ้ฟ้าลมหนาวเลยทุกคนนี่ ขึ้นมาเก็บภาพแบบยามแลงแบบนี้เนาะ บ่ได้ขึ้นมาโดนเติบแล้วมื้อหน้าสิขึ้นมาถ่ายตอนสวยให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ นี่บรรยากาศ เริ่มใต้ฟืนใต้ไฟ บรรยากาศอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ช่วงนี้ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ อัปเดตในการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคนเนาะ อีกบ่พอเท่าใดมื้อก็จะหมดไปแล้วเนาะในปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก็กำลังจะเข้ามาแทนที่แล้วทุกคน <laughs> โอ้ประมาณนี้ประมาณนี้เนาะอัปเดตถึงการเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง อืมบรรยากาศตัวเมือง เบื้องนี้เขตถนนอาเซียนเต้สองเนาะ ลมทุกคนขึ้นมาภาพมุมสูงแบบแบบนี้ คิดว่าสิบ่มีลมเนาะ มีแฮงทุกคนลมวอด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 อยู่ อืม มาเบื้องนี้เป็นท้องฟ้าสีแบบนี้เลย เบื้องนี้จะเป็นเบื้องอ่าสนามบินสากลวัดไต เดี๋ยวเราไปเบิ่งเบื้องถนนอาเซียนเนาะ ขึ้นไปเบิ่งเบื้องนั้นทุกคน <laughs> อันนี้ขึ้นมาบรรยากาศยามแลงแบบนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชม อันนี้เป็นอ่างน้ำเขาเจ้าที่เนาะ อ่าง ปรับน้ำร้อนนะทุกคนเนาะเป็นแฝงแบบนี้ โอ้เก็บน้ำได้หลายได้ สามสี่ตัว ระบบน้ำเขาเจ้าจะอยู่ทางพื้นแบบนี้นะทุกคน โรงแรม เอียเอีย เดี๋ยวไปเบิ่งเบื้องนี่ทุกคน เบื้องถนนอาเซียน เขาเคยมาถ่ายแต่แต่ละเทื่อเป็นตอนสวย <laughs> มื้อนี้ขึ้นมาบรรยากาศในยามคล้ายแลงแบบนี้ อันนี้ นี่บรรยากาศ รถรถลางๆกำลังแล่นเนาะ ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ถึงการพัฒนาในปี สองพันยี่สิบสาม สรุปก็สิประมาณนี้ทุกคนเนาะเอามาอัปเดตท้ายปีให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชม ในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็น่าจะมีการพัฒนาเนาะขึ้นไปเรื่อยๆเลยทุกคนเนาะ การพัฒนาบ่มีการหยุดนิ่งทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งเบื้องนี้ นี่เบื้องนี้จะเป็นเบื้องอ่า ซังเจียงเนาะ เขตซังเจียงนี่ก็ถือว่ามีโรงแรมมีหยังเกิดขึ้นมาหลายอยู่ทุกคน ขึ้นมาใหม่ๆเนาะ เขตเมืองจีนอาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะทุกคน เขตเศรษฐกิจที่ดีอีกจุดหนึ่งในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ ห้องลงมาลงไปก็จะเป็นเขต บึงท่าหลวงเนาะในอนาคตทุกคนแต่ว่าตอนนี้บึงท่าหลวงก็กำลังพัฒนากำลังก่อสร้างอยู่เพิ่นก็เบิ่งพื้นฐานมันอย่างต่างๆหลายๆแนวเนาะ เดี๋ยวเราไป โซนเบื้องลุ่มบัดนี้ทุกคน อืม บรรยากาศยามแลง ลมวอยๆทุกคนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วทุกคนเนาะ ช่วงฤดูหนาว เดือนสิบสอง อยู่ทางอยู่ต่างแขวงเนาะอยู่ต่างแขวงทางภาคเหนือโอ้แห้ง สีหนาวทุกคนเนาะหนาวเย็น จนบ่อยากบ่อยากอาบน้ำเลยทุกคน <laughs> แต่ว่าอยู่ในเวียงนี่ก็คือเดียวได้ทุกคนถ้าอาบน้ำบ่อาบน้ำอุ่นนี่โอ้ฮ้อน บ่เป็นฮ้อนทุกคนหนาวเย็นเนาะ บ่ธรรมดาความหนาวนะปีนี้ถือว่ามาไวสมควรแล้วก็หนาวกว่าปีผ่านมาทุกคน หนาวเย็น เดี๋ยวเราไปเบิ่งเบื้องนั้นตึงทุกคน ตอนนี้ได้ประมาณ สี่นาทีเนาะให้มันได้ประมาณ เจ็ดแปดนาทีบ่ เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งส่วนเบื้องนั้น อันนี้จะเป็นเขตทางเบื้อง อ่า บ้านดงนาโศกนะทุกคน ก็จะมีโรงแรมมีอย่างเนาะของคนจีนทุกคน เนาะตัวนี้โรงแรมของคนจีน ไฟหุ่งๆอยู่นี่ก็ของคนจีนทุกคน บรรยากาศ นี่มาอัปเดตถึงการเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวเราลงไปลุ่มต่อ ลงไปถ่ายลุ่ม ให้ทุกคนได้เบิ่ง นี่เราขึ้นมาชั้นฐานฟ้าเลย เดี๋ยว มาเข้ามาแล้วทุกคน มืด <laughs> โอ้ ขึ้นไปเบิ่งเขต ทางเบื้องนี้ นี่เราเข้ามานี่มันอันนั้นแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งออกไปเบิ่งระเบียง อันนี้เป็นโรงแรมคนจีนทุกคน โรงแรมเขาเจ้าก็งามอยู่เลยทุกคนเนาะ สไตล์แบบเฟอร์นิเจอร์เลยนะทุกคน เจ้าเฮ็ดปรับ แต่งงามเลย ติดกะโหลหินอ่อนเนาะ ออกไปเบื้องนอกทุกคน นี่ ออกมาเบื้องนี้ก็สิประมาณนี้ทุกคน เนาะ ตัวเมือง เวียงจันทน์ เบื้องลุ่มนี่ก็สิประมาณนี้เลย อืม เอาเข้ามืดมาโอ้ใส่ดอกไฟเนาะ <laughs> แจ้งดีเลยทุกคนใส่ดอกไฟเลย เดี๋ยวมาเบิ่งส้นเบื้องนี้ก่อน บ่ได้มาถ่ายด่วนละเด้เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้เบิ่ง ที่เราขึ้นไปเทิงพู้นเมื่อกี้เนาะเทิงพู้นแล้วก็ลงมานี่ลงมานี่นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้ ตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ เขตที่เจริญที่สุดเลยนะที่นี่นะทุกคนเป็นการพัฒนาของคนจีนเนาะที่เขาเจ้าลงมา พัฒเฮ็ดลงทุนนะ จุดจุดแรกๆของนครหลวงเวียงจันทน์เขตซังเกียงเนี่ยทุกคนเป็นจุดบุกเบิก การเข้ามาค้าขายของคนจีนนะในกรุงเวียงจันทน์ทุกคนเนาะ อืมงามๆเอาสำหรับ คลิปนี้เราขอโจะไว้เพียงส่ำนี้ทุกคนเนาะอ้ามืดแต่บ่เห็นหยังปิดมาเบิ่งนี่ อ้อมืดๆเนาะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนเนาะถ้าเราเว้าหยังผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย นำบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะมานี่มีดอกไฟเออ เออถ้าเราเว้าหยังผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ เราขึ้นมาอัปเดตถ่ายทำให้ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมก็สิประมาณนี้เนาะ ถึงการเปลี่ยนแปลงในปีท้ายท้ายปี สองพันยี่สิบสาม ทุกคนเนาะ ที่เราเคยเว้าหลายๆคลิปผ่านมาอยู่ในช่องเนาะเราจะอัปเดตถึงการเปลี่ยนแปลงมีหยังเกิดขึ้นอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะสิ่งปลูกสร้างมีหยังต่างๆที่เป็นเป็นอาคารใหญ่ๆสูงๆเนาะเราจะไปถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ เราก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะเอาขอบใจ ที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปสบายดี